หนักใจแทนพี่น้องชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งจริงๆครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีจากที่เบื่อหน่ายพรรคส้ม ที่ดีแต่พูดดีแต่สร้างวาทกรรมแต่ไม่ได้ทำอะไร หมออ๋องเองก็เป็นมาสองสมัยก็ไม่ได้สร้างผลงานอะไรจริงๆว่าจะมาเลือกพรรคเพื่อใครแต่พอได้เห็นเวทีปราศัยที่ผู้สมัครพรรคเพื่อใครถูกสั่งให้หมอบลงไปกราบประชาชน
เป็นลูกหลานของเรา แล้วมายืนเฉยๆไม่ได้ ต้องกราบขอคะแนนกับพี่น้องด้วย พี่น้องปรบมือยืนยันจะเลือกเจเด็ดจันทากราบเลยกราบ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 เลย ปรบมือโห่ร้องดังๆว่าเราจะส่งเจเด็ดเข้าสภาไปด้วยกัน
เจ้าหมอนั่นก็ลนลานทำตามทันที ความรู้สึกที่ปรากฏมันไม่ใช่เป็นความจริงใจแต่มันมีความรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้ พร้อมจะทำอะไรก็ได้อย่างเต็มที่ขอให้กูได้เป็น ไม่ได้แสดงให้เห็นว่ามีความรู้ความสามารถว่าจะสร้างโอกาสอะไรให้คนที่พิษณุโลกนะ สไตล์แบบนี้นักวิเคราะห์ของเพื่อใครอาจจะมองว่านี่คือความจริงใจ แต่ผมจะบอกให้นะคนที่อยู่ในชุมชนเมืองอ่ะ เขามองคนแบบนี้ว่า ไม่มีความกล้าหาญไม่ฉลาดไม่ smart อาจจะไม่สามารถทำงานอะไรก็ได้ แค่เกาะกระแสพรรคเพื่อใครเข้าไปแค่ขอให้ได้เป็น ย้อนกลับมาที่ผู้สมัครของกุ๊กไก่ กลับให้สัมภาษณ์บอกว่าที่มาสมัครเนี่ยเพราะต้องการล้างแค้น
อ่าผมก็จำมาตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนนั้นสิบกว่าขวบ ก็จำมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวโตไปจะแก้แค้นให้
ล้างแค้นแทนพ่อ นี่ชี้ให้เห็นว่าพวกนี้ไม่ทำมาหากินอะไรหรอกครับมีแต่ความตั้งใจอยากจะเล่นการเมืองอยากจะเป็นผู้นำอยากจะยิ่งใหญ่เหนือหัวใครๆหรอครับ ถึงขั้นเอาชีวิตส่วนตัวเอาชีวิตครอบครัวมาแลกขอให้กูได้เป็นอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอครับ พอผิดหวังพอลงอะไรก็ไม่ได้เป็น ลูกชายก็เลยจะมาล้างแค้นให้ ก็ต้องถามว่าท่านแค้นใคร ท่านแค้นการเมืองฝ่ายตรงข้ามหรือท่านแค้นประชาชนชาวพิษณุโลกที่เขาไม่เคยกาให้ท่านจนท่านสิ้นเนื้อประดาตัว นี่คือโอกาสที่ท่านจะได้เกาะกระแสพรรคกุ๊กไก่ ในการเข้าไปสภาแล้วก็ประกาศว่ากูชนะพวกมึงแล้วพวกพิษณุโลกหรือยังไงท่านผู้สมัครก้าวไกลเบอร์หนึ่ง <laughs> โอ้ ไม่รู้จะไปทางไหนครับจะไปส้มก็ไม่ทำงานอะไรขันจะไปแดงก็ไม่ได้มีความองอาจสง่างามอะไร น่าหนักใจกับไทยพิษณุโลกจริงๆครับ ก็ขอให้พระพุทธชินราชคุ้มครองเมืองพิษณุโลกเขตหนึ่ง ขอให้พี่น้องประชาชนมีการตัดสินใจที่ถูกต้อง ว่าอะไรที่เหมาะสมที่จะดีงามที่จะวัฒนาสถาพรที่สุดกับเมืองพิษณุโลกกับประเทศไทย แต่ผมเอะใจว่าบัตรประสงค์จะไม่ออกเสียงเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะงานนี้